โอเคนะท่านผู้ชมวันนี้เราจะมาเอ่อบอกทุกคนว่าก่อนที่จะอัปเดตเซนต์วันนี้เราจะต้องทำการทำสิ่งใดก่อนในก่อนอัปเดตนะท่านผู้ชม วันนี้ธวาก็มาพอดีนะครับวันนี้ก่อนที่ผมจะไปห้างแล้วกันผมจะขออัดคลิปสักคลิปหนึ่งก่อน
นั่นก็คือ
สิ่งแรกที่เราจะทำก่อนอัปเดตจะมีห้าอย่างที่ผมรู้แค่นั้นแหละห้าสี่อย่างเนี่ยสี่อย่างนี่แหละ
อืม
ก็คืออัพ craft ของที่อยู่ในไดโนเสาร์นี่ก่อน craft ของที่อยู่ในไดโนเสาร์แบบพวก Amber Mutation ไม่ก็ Seed Pack ของไดโนเสาร์กล่องอะไรของมันก็ไม่รู้ ไม่เคย craft เลยเอาจริง ผมก็ไม่เคย craft เหมือนกัน
กล่องไม่ต้องก็ได้นะไม่น่าจะปิด
กล่อง ไม่น่าจำเป็นเท่าไหร่ น่าจะเป็นของตกแต่งปะ
แต่เป็นของตกแต่ง
น่าจะของตกแต่งแต่ว่าถ้า seed pack อะไรพวกนี้ mutation อะไร craft ไว้ก็ได้ Amber ก็ขายได้ดีอยู่ ต่อไปอย่างที่สองให้พวกเราทำ quest Bone Blossom นะ เป็น เป็นต้นไม้น่าจะไม่รู้เขาจะเอากลับมาไหมนะ แต่ว่าอัปเดตนี้มันก็จะเปลี่ยน shelf โซนซุ้มตัวนี้ใหม่เลยแหละ น่าจะคิดอย่างนั้น
เออ อัปเดตธีมไอ้ญี่ปุ่นอะ
ญี่ปุ่นใช่
โจ อันนี้น่าจะหายถาวรเลยนะเนี่ยถ้าเอาออกแล้วเอาออกเลย
น่า เพราะว่าสองตอนนี้สองก็ยังไม่ทำเลย <laughs> สองก็ยังไม่ทำ
เราก็ยังไม่ทำ
<laughs> โอเค อย่างที่สามเราต้อง อย่างที่ไปหาข้อมูลมาก็คือเหมือนเขาบอกว่าให้ ซื้อเมล็ดอีกแล้ว เหมือนซื้อเมล็ดตุนอีกแล้วอ่ะเผื่อแบบ อัปเดตหน้ามันจะให้ใช้เมล็ดแบบนี้อย่างเช่นเหมือนภารกิจ ให้ทำภารกิจเหมือน แบบอาจจะใช้ผลไม้ของต้นนั้นๆก็ได้ ก็ซื้อทั้งหมดสต็อกที่มันจะมีขายแล้วกัน แล้วก็เห็นอัปเดตเขาบอกว่ามันจะมีโค้ดมาใหม่ โค้ดอะไรไม่รู้
อะไรไม่รู้อะไรยังมี
มันอยากก็อยากรู้เหมือนกันว่าโค้ดมันจะให้อะไรมานะ อยากรู้เหมือนกัน อย่างอย่างที่สามเอ้ยอย่างที่สี่ อันนี้น่าจะเป็นสำหรับคนที่เขามีตังค์แล้วกันสำหรับคนที่มี game pass หรือมี Robux อะไรพวกนี้ ก็เตรียมตังค์ให้เรียบร้อย เตรียมตังค์ให้เรียบร้อยนะ สำหรับใครที่มันเป็นสายสายเติมเตรียมเสียตังค์นะอ่าต้องมี
เตรียมเสีย
seed
เตรียม
ใหม่แล้ว
อืม
แล้วก็สัตว์เลี้ยงใหม่นะ น่าจะเป็นธีมสงบปะ ธีมสงบ
ทีมพวกญี่ปุ่นญี่ปุ่นอ่ะมันเห็นหลุดมาแล้วเก้าหาง
<laughs> เก้าหาง
ไม่ใช่ไม่ใช่นารูโตะนะไม่ใช่คุโรมะนะ <laughs> มันเป็นแบบ
เป็น
ไงเป็นจิ้งจอก
อ๋อจิงจอก
ขาวแดงอ่ะ
อ๋อขาวแดง
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าใครยังไม่รู้เดี๋ยว insert ภาพมาให้มาให้ดูนะครับ นี่เลยนะครับ เป็นตัวนี้นั่นเองนะ อยู่ในอัปเดตนี่แหละ ที่มันจะมาตอนสามทุ่มนี้แล้วกัน วันนี้ก็จะไลฟ์เหมือนกันนะ มาไลฟ์อ่า มีแจกผลไม้ เอฟ ซี บ้างนะครับ แต่ว่าต้องส่งชื่อจริงมานะ ห้ามส่งชื่อเล่นมานะเผื่อมันหาไม่เจอ
เราจะส่งวงล้ออีกแล้วส่งวงล้อ
ส่งวงล้อ เออ แต่ต่อไปให้ครับ ของอันดับที่ห้าครับ ของตัวนี้เหมือนกัน แต่ว่าให้แนะนำให้ครับเมล็ดอันนี้ดีกว่า โซนเมล็ดตรงนี้มันมี เนี่ยเมล็ดอะไรก็มันก็ไม่รู้มันมาใหม่ก็ไม่เคย craft เหมือนกัน ไม่เคย craft เลยจริง
ไม่คิดจะคราฟเลยเอา
ๆไม่คิดจะ craft เลย เป็นคนที่ขี้เกียจรอนะ แต่ว่าอัปเดตโบนัสอีกอันนึง ให้เคลียร์สวนไว้รอเลยก็ได้ หรือถ้าใครไม่อยากเคลียร์สวนก็เนี่ยกดตรงที่ตู้ไปรษณีย์ตรงนี้ก็ได้นะ มันจะมีสวนที่สองของพวกเรา กดโหลดไปเลย แล้วก็ไม่ต้องกังวลนะว่าทำไมต้นพวกนั้นมันหายไป เพราะว่ามันเป็นสวนสล็อตที่สองนะ ก็เอาไปหว่านเมล็ดของเก่าๆนี้ก็ได้นะ แบบพวก beanstalk อะไรพวกนี้ อะไรก็ได้ที่มันเป็นของอีเวนต์นี้ก็ไปหว่านได้ แล้วก็ถ้าอยากจะกลับมาก็กด save slot หนึ่งตรงนี้ได้เลยนะ กลับมาเหมือนเดิมนะ ต้องรอด้วยต้องรอนะ รอประมาณสองนาทีแล้วค่อยกดกลับนะ
โอ้
ก็คลิปนี้รายละเอียดอาจจะไม่ได้เยอะมาก เพราะว่ามันก็ใกล้อัปเดตแล้ว แต่ว่า
อะ
คลิปนี้ก็ขอมีกันแต่เพียงเท่านี้ก็จะสั้นๆนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
โอ้บายบายสั้น
เจอกันในไลฟ์สดวันนี้สามทุ่มเอ้ยสองทุ่ม เจอกันสองทุ่ม
ๆเอ้ย สามทุ่ม
เจอสองทุ่มนะ สองทุ่ม